หนึ่งร้อยล้านความดี หนึ่งร้อยปีลูกเสือไทย เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สวัสดีครับ
สวัสดี ผมนายประโยชน์ ลูกเสือวิสามัญขอรายงานตัวครับผม
ผมนายบำเพ็ญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ขอรายงานตัวครับผม
หนูเป็นเนตรนารี หรือลูกเสือหญิง ชื่ออารี จะนำทางเพื่อนๆ ไปในทิศทางที่ถูกที่ควรค่ะ
ผมเป็นลูกเสือสามัญชื่อเด็กชายวินัย ขอเตรียมพร้อมตลอดเวลาครับ
หนูเป็นยุวกาชาดชื่อหนูยิ้ม ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆค่ะ
ผมเด็กชายพร้อม เป็นลูกเสือสำรอง น้องเล็กแต่ใจใหญ่ครับ
น้องๆทราบไหมครับว่าหากเราได้รับการปลูกฝังความคิดให้รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ยังเด็ก พอโตเป็นเยาวชน เราจะเป็นคนดีที่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติของเราได้
ผมว่าถ้าเด็กและเยาวชนทุกคนในสังคมปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องก็จะได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
แล้วผมตัวเล็กแค่นี้จะช่วยประเทศชาติได้ยังไงครับ
หุ่นเท่าพร้อม เขาไม่เรียกเล็กหรอกนะจ๊ะ
อ๋อ
ผมทราบครับว่าเราสามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้โดยผ่านกระบวนการลูกเสือหรือการเสียสละและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมในฐานะที่พวกเราเป็นตัวแทนลูกเสือเราควรชวนเพื่อนๆร่วมกันทำความดีด้วยความสมัครใจ
ถูกต้อง เรามารวมพลังเพื่อช่วยกันนำทางให้เด็กและเยาวชนไทยเป็นพลเมืองดี มีความรับผิดชอบ พร้อมที่จะเติบโตเป็นคนดีของสังคม นอกจากได้ทำความดีแล้ว ยังได้ร่วมถวายความจงรักภักดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเป็นปีที่กิจการลูกเสือไทย ครบรอบ หนึ่งร้อย ปีอีกด้วยนะ
ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เริ่มต้นทำแต่สิ่งดีๆกันแล้ว หากเราเป็นคนดีมุ่งเน้นช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อจะทำให้เราสุขใจกับการเป็นผู้ให้ดังคติที่ว่า เป็นผู้ให้มีเกียรติกว่าเป็นผู้รับ
ว่าไงพร้อมทำไมทำหน้าสงสัยอย่างนั้น
แล้วความดีที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงหรอ
พร้อมไม่รู้จริงๆหรอว่าความดีเป็นยังไงอ่ะ ที่เราตั้งใจเรียนและช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านก็ถือเป็นความดีที่เริ่มต้นจากตัวเราแล้วนะคะ
โอ้ยทำกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่เห็นยากอย่างที่คิดนี่นะ
ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ หากคิดที่จะทำความดี เราอาจจะเริ่มต้นสิ่งดีๆ ด้วยการสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ใหญ่ ทั้งก่อนและหลังกลับจากโรงเรียน หรือที่ทำงานทุกครั้ง
พร้อมกับหนูยิ้มอยากรู้ไหมว่าความดีที่พวกเราจะทำให้แก่ผู้อื่นแบ่งเป็นกี่ประเภท
อืมฮะ อยากรู้สิครับ
มานี่เลย เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
ความดีแบ่งเป็นสามประเภทคือ หนึ่ง การทำความดีต่อตนเองและครอบครัว เช่น ตั้งใจเรียนหนังสือ ช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้อง ทำความสะอาดบ้าน ล้างจาน สอง การทำความดีต่อโรงเรียน เช่น รักษาความสะอาด ไม่ทิ้งขยะภายในโรงเรียน ช่วยทำกิจกรรมพิเศษของโรงเรียน อาทิ ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาดเป็นต้น สาม การทำความดีต่อสังคม เช่น มีจิตอาสาช่วยเก็บขยะ ช่วยจูงคนแก่ข้ามถนน แต่เอ๊ะพี่บำเพ็ญครับ ถ้าพร้อมช่วยเหลือเพื่อน โดยให้ลอกการบ้าน ถือเป็นความดีหรือเปล่าครับ
อย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าทำความดีนะพร้อม ถ้าเราช่วยสอนการบ้านและติวหนังสือให้เพื่อน จนสามารถทำการบ้านเองได้ นั่นต่างหากที่เรียกว่าความดี
เมื่อเช้า หนูยิ้มก็ช่วยคุณยายถือของบนรถเมล์ค่ะ
เห็นไหมว่าความดีอยู่รอบตัวเรา ทุกคนสามารถทำได้ตลอดเวลา
ที่สำคัญความดีต้องทำด้วยความสมัครใจนะครับ
ผู้ใหญ่มองเห็นคุณค่าของการทำดี จึงได้จัดทำสมุดความดีขึ้น และจะเซ็นชื่อให้เราหลังจากทำความดีนั้นแล้ว
แต่การทำความดีต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ควรทำเพื่อหวังผลตอบแทนนะคะฮ่า โอ้โห สมุดความดีพี่ๆเนี่ยบันทึกเต็มทุกหน้าเลย คอยดูของเราบ้างกันแล้วกัน มา หนูยิ้ม เรามาแข่งกันทำความดีเถอะ
ได้เลย
น้องๆที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ติดต่อสมัครกับคุณครูที่โรงเรียนได้เลยนะครับ จะมีพิธีมอบสมุดความดี วันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ รัชกาลที่ หก หน้าสวนลุมพินี
แล้วพบกันวันมอบสมุดความดีค่ะ
แล้วพบกันวันมอบสมุดความดีครับ
จัดโดยกรุงเทพมหานคร